ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอก9เล่าสิบ เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน เรื่องชาวบ้านบอก9เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่1สนับสนุนโดย เชนไดร้ท์ 1
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันเช่นเคยนะคะ สดๆตรงนี้ค่ะ บอก9เล่า10 ค่ะ
วันนี้มา 7:08 มาเร็วนิดนึงนะครับผม
ค่ะ 17 นาฬิกา
อ๋อใช่ก็ 17 นาฬิกาขอโทษครับอ่ะเรื่องแรกนะครับผมเป็นเรื่องอะไรฮะ
เป็นไอเดียดีๆนะคะที่เจ้าอาวาสนะคะ
ครับ
ได้นำหัวน็อตค่ะ แล้วก็เศษเหล็กนะคะมาสร้างเป็นพระพุทธรูปค่ะจระเข้ยักษ์นกหวีดยักษ์หุ่นยนต์แล้วก็ตัวการ์ตูนมากมายนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
หวังใจว่าจะดึงดูดค่ะ ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ
อืม
เข้าวัดเข้าวามากขึ้นนะคะ
อืม
เกิดขึ้นที่วัดสวนสมบูรณ์ตำบลสวนแตงอำเภอละแมจังหวัดชุมพรค่ะ
อืม ชุมพรนี่เองอืม
ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้พระพุทธศาสนานะคะ
ครับ
และเป็นสถานที่ที่บรรดานักท่องเที่ยวค่ะ
อืม
มักจะแวะเวียนเข้าไปชมความสวยงามความร่มรื่นนะคะแล้วก็กราบนมัสการพระพุทธรูปภายในวัดด้วยค่ะ
ครับผม ครับ
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่า
ครับ
หลังจากที่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ
อ๋อมีนกหวีดยักษ์ด้วยนะ
ใช่ได้ทำเนี่ยนะคะ
อืม
โอ้โห
ครับ
คนเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะ
ครับ จริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าจริงๆเป็นการชักชวนคนเข้ามาเข้าวัดเพราะว่าคนสมัยนี้ชอบถ่ายรูป
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะอ๋อ
เอาจริงๆนะ
อัพ IG อ๋อ Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนเป็นการดึงคนเข้ามาในวัดแล้วก็มาได้ทำบุญด้วยคือจริงก็เดี๋ยวนี้มันต้องมีกิมมิคนะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่วัดเองก็คงต้องปรับตัวตามแต่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะ
คือพอเข้ามา ใช่ จ้ะ ถูกต้อง
ดึงคนเข้ามา
ใช่
จะได้แบบว่ามาไหว้พระทำบุญกันบ้างนะครับอ่ะ
ซึ่งเห็นบอกว่ามีการใช้จำนวนนะคะของหัวน็อตเองเนี่ยนะคะขนาดต่างๆค่ะ
ครับ อืม ครับ
มีทั้งสกรูเหล็กแล้วก็เศษเหล็กอื่นๆ มากมายนะคะ
ครับ
ส่วนประกอบนำมาเชื่อมต่อกันนะคะโดยองค์พระพุทธรูปเนี่ยนะคะปางสมาธิองค์ใหญ่ค่ะ
ครับ อืม
ขนาดหน้าตักประมาณ 80 เซนติเมตรนะคะสูง
80เซนโอ้
120 เซนติเมตรค่ะ
ครับ
ทั้งองค์นะคะสร้างด้วยหัวน็อต 8 เหลี่ยมค่ะ
โอ้โห
ที่มีการเชื่อมต่อกันนะคะไม่น้อยกว่า
ครับ
20,000 ตัวค่ะ
อืม
ถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปนะคะที่จัดสร้างโดยหัวน็อตแล้วก็เศษเหล็กองค์แรกของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ ครับผม
ท่านเจ้าอาวาสเองก็มีเป้าหมายค่ะ ที่จะจัดเป็นมุมพุทธศิลป์ภายในวัดนะคะเพื่อให้คนที่สนใจศิลปะแล้วก็พุทธศิลป์นะคะเข้ามาโดยเฉพาะเด็กๆค่ะเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะ
ครับ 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 ครับ
สนใจปุ๊บแล้วก็จะได้เรียนรู้
จริง
พุทธศาสนาไปในตัวด้วย
ก็ถือเป็นกุศโลบายที่ดีนะ
ใช่ แล้วก็จะได้นำไปใช้นะคะ
ครับ
ให้ชีวิตมีความสุข แล้วก็ให้สังคมเรามีความสุขนั่นเองนะคะขอบคุณข้อมูลดีๆจาก
ครับผม
Daily News Online ค่ะ
ครับผมอ่ะมาต่อกันที่เรื่องของความปลอดภัยนะครับผมในการเดินทาง
ใช่อุ้ยนี่ คุณเมื่อวานนี้เพื่อนดิฉันบอกว่านั่งเครื่องบินมา
อืม ยังไงฮะ
ตกหลุมอากาศ
ใจแป้วเลยเราก็เคยขึ้น flight เดียวกันใช่ไหม่กับจากที่
โอ้ย ใช อ๋อใช่ขอนแก่น
ขอนแก่น
โอ้โหคุณผู้ชม
แล้วก็กลับมากรุงเทพแล้วตกหลุมอากาศ
ขอบอกเลยค่ะ moment นั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดเรามีอะไรคุ้มครองเราอยู่เนี่ยเราจะได้อุ่นใจหน่อยเนาะ
น่ากลัวมาก ครับ ใช่ครับ ตอนนี้นะครับสายการบิน Air Asia นะครับก็เลยทำแผนประกันภัยนะครับ Toon Insurance Air Asia Travel Protection นะครับผมโดยกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยนะครับผมซึ่งแผนประกันภัยในการเดินทางแผนพิเศษนี้นะครับออกแบบมาสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางกับการบิน
พาณิชย์ประกันภัย ค่ะ
Air Asia โดยเฉพาะนะครับคุ้มครองความเสียหายต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง
ค่ะ
เริ่มต้นเพียงแค่ 94 บาท 20 สตางค์เท่านั้นนะครับผม
โอ้โหไม่แพงเลย
แล้วก็คุ้มครองสูงสุดเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ถึง
3 ล้านบาทนะครับผมสามารถซื้อประกันภัยพร้อมตั๋วเครื่องบินได้แล้วนะครับที่ www นะครับ airasia.com นะครับผมและเข้าไปที่ manage my booking นะครับพร้อมกับศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่
My Booking ค่ะ Air Asia Insure
www.airasiainsurethailand.com นะครับผมจะไปถึงที่ไหนก็ปลอดภัยอุ่นใจนะครับตลอดการเดินทางเลย
ค่ะ อุ่นใจ นะคะ เอาละค่ะส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่ชอบของทะเลสดๆ lobster แล้วก็หอยนางรมโอ้โหไม่ควรพลาดค่ะเพราะว่า
Oyster โอ้โหนะครับ ครับ
เราได้รับเกียรตินะคะจากเชฟส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษ
ครับ แล้วครับ
กรุงลอนดอน
ลอนดอน ผม
มาพร้อมกับวัตถุดิบเลย
เหรอครับบินส่งตรงมาเลย
เป็นไหม มาเลยแล้วคุณมาจากไหน
ผมมาจากร้อยเอ็ด
<laughs> เอาช่วงหน้าพบกันกับบอก9เล่า10ค่ะ
ครับสวัสดี
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่2สนับสนุนโดย ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด
วันนี้ค่ะบอก9เล่า10นะคะเอาใจผู้ที่ชื่นชอบทาน lobster และ oyster นะคะหรือหอยนางรมสดๆแบบนี้ค่ะความพิเศษของเราค่ะอยู่ที่ทุกอย่างเนี่ยสดหมดเลย
ครับ ครับ นี่เขายัง
lobster กำลังเดินแล้วค่ะ
นี่ครับ
กำลังเดินไปแล้วนะคะขอต้อนรับเลยละกันนะคะคุณจอยปาริชาติบารเนกและเชฟมาริอานบารเนกค่ะสวัสดีค่ะ
ยังดิ้นอยู่เลยนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านอาหาร lobster and oyster นะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะเขาสดจริงๆเลย
สดจริงๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตื่นจากการน็อกแล้ว
ยังไม่ได้น็อกยังไม่ได้
<laughs> ยังไม่ได้น็อกค่ะ
โอ้
น็อก
ใช่ใช่
ไม่ได้น็อกด้วย
ยังไม่ได้น็อกเลย
เขายัง active อยู่ยัง move อยู่เขายังเป็นๆอยู่
เหรอคะ
โอ้
คือจริงๆเราขอบอกเลยว่าเชฟเองเนี่ยนะคะมาจากร้านชื่อดัง
ใช่มา
จาก
ค่ะ
จากลอนดอนเลย
ลอนดอน
ชื่อร้าน Hicks
นี
อยากจะถาม่คุณจอยว่าคุณจอยเนี่ยไปเอาเชฟเข้ามาได้ยังไงนี่เขาเป็นเชฟชื่อดังเลยนะ
นั่นน่ะสิคะ
คุณไปแบบว่าสามารถนำเข้ามาเมืองไทยได้อย่างไร่
ใช
ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าคือไปที่อังกฤษไปลอนดอนทุกปีค่ะปี
ครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสามหน
โอ้
ครับ
นะคะใช่
โหไปคือเป็นธุรกิจอยู่แล้วหรือว่าไงคะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะไปทำงาน
ค่ะ
อืม
ไปทำงานตรงนั้นแล้วก็เจอเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะใช่แล้วบางทีก็ take time อีกประมาณ6 เดือน
อือฮึ
ก็เลยเจอแล้วก็ตกหลุมรักกัน
อืม คือเริ่มต้นจากการที่เป็นคนชอบทานด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะชอบทานค่ะแล้วก็เริ่มจากพอก็เขาทำอาหารให้ทาน
อืม ครับ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เจอก็คือตัว mashed potato มันบด อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
พอทานคำแรกใช่ค่ะเราก็เลยรู้สึกเลยว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนละเอียดอ่อน
ก็อันนี้เหรอคะ
อ๋อเสน่ห์ปลาย
แล้วเขาใส่ใจ
คือ falling in love
จวักนะ
ใช่แล้วเขา
เลยเหรอคะพี่
อ๋อ
ใส่ใจในการทำอาหาร
พอ mashed potato เนี่ยพี่ค่ะ
ใช่
ให้เชฟพูดบ้างดีกว่า
เฮ้ย
How did you find a way to actually meet and then like
I find some
each other?
passion for the cooking in the restaurant when I was working in London, and I fall in love and I cook until now.
Right.
<laughs>
Nice นะครับ ก็จริงๆ ร้านเปิดมานานหรือยังครับที่
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าเปิด2 เดือนนิดๆเองค่ะใช่ที่เมืองไทย
เมืองไทย ครับแต่
โอ้แต่เขา
ใช่
ที่นู่นนี่เปิด
บอกกระแสดังมากเลยนะ
ที่นู่นนี่ก็เปิดนานแล้วใช่ไหม
ค่ะ Hicks เปิดนานแล้วนะคะใช่ Hicks Oyster Chop House เปิดอยู่นานแล้วใช่ปกติก็จะเป็นดาราหรือเซเลบดังๆที่อังกฤษไปทานค่ะใช่
นานแล้วอืม ครับผม ครับ ครับ อืม
แล้วก็ดึงตัวเชฟมา
อืม
ใช่ค่ะ
ที่เมืองไทยดีมากขอบคุณพี่จอยมาก
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยสดมากเลย
<laughs> ค่ะ
oyster เขาบอกว่ามีการเปิดให้ลูกค้าทานกันสดๆแล้วก็ถ้าตัวไหนที่มันไม่สดแล้วมันยังไม่ตายแล้วเนี่ยเขาทิ้งเลยนะ
จริงเหรอคะ ฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะปกติเนี่ย
อ่า
oyster วิธีการคือเขาต้องยังเป็นๆอยู่นะคะคือเวลา
อือฮึ
อืม
ปิดฝาเนี่ยจริงๆก็คือเขายังไม่ตายนั่นคือเขายังเป็นๆอยู่วิธีการเช็คก็คือเขาจะจับ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ตัว oyster นี่คือยังดุกดิกนั่นคือยังเป็นอยู่แต่ถ้า
ครับ ครับ
ฮะ
จับแล้วพบว่า oyster หรือว่าหอยนางรมข้างในเนี่ยเขานิ่งนั่นคือตายต้องทิ้ง
ฮะ
ทิ้งเลย
ทิ้งอย่างเดียว
เดี๋ยว
อืม
ใช่ค่ะ
เชฟคะ how can I feel that
How do you know that it's still alive or
is that my life?
It's still alive because it's closed. That is the first point.
right?
So
Okay.
Yes.
basically, if it's open or it's not moving down, so that
ครับ
Yes.
means it's died. So this one is actually proper closed, so that's why it's still alive.
อ๋อ ครับ เชฟบอกว่าเพราะว่าเราจะรู้ได้ว่าเขาสดหรือไม่สดเนี่ยหรือว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็คือ
อืม ค่ะ
ถ้าเวลาเราจับแล้วฝามันยังปิดแน่นสนิทอยู่เนี่ยนั่นคือยังมีชีวิตอยู่
ก็คือยังมีชีวิตอยู่
แต่ถ้าคือฝาเปิดปุ๊บแล้วไม่มีจับแล้วก็ไม่มีอะไรนั่นคือตายเรียบร้อยแล้ว
ก็ ตายละ And how can I open it?
นะครับ
So the opening is really, really easy,
ค่ะ
ครับ
actually, to put the knife, oyster knife here,
No, I have ever tried before.
and
<laughs> It's very hard for me.
really <laughs>
คือเชฟบอกว่ามันง่ายมากในการเปิดแต่ว่า นุ้ยเคยลอง
Easy for you. <laughs>
แล้วค่ะ มันยากมากเลยนะคะแงนี่เกือบนิ้วโป้งเกือบฉีกเลยนะคะ
เออมันต้องใช้แรงนะ ใช่แล้วมันอันตรายด้วยนะจริงๆแล้ว
ใช
คือคุณผู้ชมดูทางบ้านนี่อย่าไปทำเองนะครับ
่ ค่ะแต่ว่าจริงๆเขาจะมีมีดเฉพาะในการแกะ
อันนี้คือ
ใช่ค่ะก็จะเป็นมีดสำหรับการเปิด
ใช่ไหมคะหอยนางรม
So now it's
oyster โดยเฉพาะ
ค่ะ
open already.
นะครับ
วันนี้คือพันธุ์อะไรคะพี่จอยคะ
อืม
ตัวนี้เป็นตัว
ที่เอามานำเสนอ
Utah Beach
ครับ
ค่ะ มันเด่นยังไงอะคะพี่
นะคะ ตัวนี้มาจากหาดถ้าเกิดคนใช่หาดยูทาห์ที่
มาจาก ยูทาห์ ที่ประเทศอเมริกา
มัน
ประเทศอเมริไม่ใช่อเมริกาค่ะที่ฝรั่งเศส
อเมริกา ที่ฝรั่งเศส
ที่ฝรั่งเศสค่ะคือจากนอร์มังดีเขาเรียกว่าตรงนั้นคือเมืองนอร์มันดี
ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าพูด
ค่ะ
อ๋อ
แล้วไม่เห็นคุณชิมเลยไหมครับ
จริงเหรอคะ
ชิมเลยครับ
ลองทานค่ะ
เหรอคะ
ครับ
เพราะตัวนี้ถือว่า
อ๋อ thank you
เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอร่อยที่สุดมาจากหาดนอร์มังดีฝรั่งเศส
อืม ครับ
ต้องชิม
อันนี้เป็น
ค่ะ
ยังไงคะแบบไทยแบบขออนุญาตนะคะ
เมนู oyster ที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็คือเราแนะนำลูกค้าเวลาที่ starter จะทานพวกอาหารอย่างเช่น
ครับ
lobster ย่างเนี่ยสิ่งแรกก็คือเขาต้อง
ครับ
take time ในการที่รอประมาณ 10-15 นาที
ครับ
งั้นสิ่งแรกเราก็จะแนะนำคือ oyster สดๆ ที่เรา imported เข้ามาในแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนไปมีพิเศษ
อืม ครับ ครับ
เชฟคะ
ก็มา starter
มัน still
<laughs>
ก่อน
alive ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ แล้วก็คือแต่ลูกค้าก็ยินดีที่จะรอ
ยินดีค่ะยินดีแล้วเขาก็จะ
ครับ
enjoy กับการที่ทาน oyster สดๆก่อน
ทานแล้วนะคะ
แล้วนอกเหนือจาก
ค่ะ
Oyster สดๆที่เรามีแล้วเนี่ยเรามี lobster มีเมนูอะไรบ้างที่เป็นเมนูเด่นดัง
ค่ะก็คือตัวนี้นะคะอย่าง
ของร้านอร่อยไหม ครับ
Canadian Lobster ก็ปกติเราก็จะ
ครับ
imported เข้ามาเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งเขาจะมาเป็น
อืม
ตัวเป็นๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็เมนูที่เป็นไฮไลท์หรือ signature คือทุกคนมาที่ร้านปุ๊บ
ครับ
สิ่งแรกเลยคือเขาจะมาเพราะว่า lobster ย่าง
อื
ครับ
ค่ะ ตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ม
Canadian นะคะ
ครับ
โดยที่ตัว Canadian lobster ย่างเนี่ยเราก็
อืม
ครับ
จะเสิร์ฟเป็นเซต
ค่ะ
นะคะ
อืม
พร้อมกับมันบดเนี่ยค่ะคืออันนี้
ที่ทำให้พี่จอยตกหลุมรัก
ใช
ใช่ไหมอันนี้ต้
เชฟ
่ใช่
องเป็นมันบด
เฮ้ยเมื่อ
ค่ะ
สูตรพิเศษแน่เลย
กี้แอบชิมแล้วมัน creamy มากแต่อันนี้
ผมขอชิมก่อนอันนี้
oyster เมื่อกี้มัน fresh มากมัน creamy แล้วมันแบบ
เนื้อแน่นค่ะ more meat ตัว
คือคุณเนื้อ แน่นอืม
อืม
นี้เป็นตัวที่อร่อยที่สุด
มันอร่อยอ่ะ
อ๋อ
ของฝั่งนอร์มังดีเลยใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะเอางี้ดีกว่าให้พี่จอยฝากร้านบัตรหลายๆคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยคุณภาพวัตถุดิบดีขนาดนี้เนี่ยแพงหรือเปล่า
เยี่ยม ใช่เท่าไหร่อะคะพี่ค่ะอายก
อืม
จริงๆจริงๆต้องบอกกันเลยเรา
ตัวอย่างเช่นเมนูนี้ก็ได้
เรื่องราคาเนี่ยคือเราตั้งราคาแบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
reasonable price
ครับ
อือฮึ
อยากให้ทุกคนคนไทยเนี่ยได้ทาน
ค่ะ
กับของดีๆ
ของดีๆ
คือ
ที่ imported
อืม
สมเหตุสมผล
เข้ามา ใช่
คือไม่ได้แพงเวอร์ไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้
overcharge
กับ
บวก
ใช่ค่ะกับ
เออ
อืม
โดยที่เป็นเชฟที่เป็น professional
ครับ
ค่ะ
เพราะมาริอาเนี่ยเขาเป็น grill chef ที่เขาย่าง
ครับ
อ๋อ
professional นะคะใช่อย่าง
ค่ะค่ะ
อืม
เช่น ตัวไซส์
lobster
อันนี้
อย่างนี้นะคะ
อ่า
500 ตัวนี้ไซส์ประมาณ
ฮะ
500ถึง600 กรัม อันนี้ตัวเล็กแล้วนะคะ
500 ถึง 600 กรัม
อ๋อตกใจว่าราคา
อืม
แต่ตัวนี้แต่ตัวไซส์พวกนี้ค่ะบางทีเราก็จะมี
ช่าง 7 บาท
700ถึง 800 กรัม
7 บาทอ่าฮะ
ครับ
อย่างตัว 700ถึง800 กรัมที่ลูกค้าชอบสั่งเนี่ยจะราคาจะประมาณ 1,484 บาท แล้วก็มาเป็นเซต
อ่า
โอเคเลย
เหมือนอย่างที่คุณเห็นเลย
อืม อ่า
อืมก็โอเคนะ
ค่ะใช
เฮ้ย่แค่นี้ก็จานเดี๋ยวก็อิ่มแล้วนะคุ้ณ
โอ ใช่
จริงๆอืม
ถ่ายรูปเก๋ๆอย่างนี้อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจอยมากนะครับแล้วก็เชฟมาริออนด้วยนะครับที่มา
แนะนำใช่
แนะนำอาหารเมนูเด็ดๆแล้วก็มาแกะหอยนางรมเดี๋ยวผมขอชิมหลังเบรก
อร่อยมาก
แต่ว่าช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมครับเราจะมาทำความรู้จักกับโรค
ค่ะ
ALS หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับที่กำลัง
ค่ะ ที่เขามาไอซ์บัคเก็ตกัน
เป็นกระแสอยู่ใน
อื
Facebook ตอนนี้มันคืออะไรและมันน่ากลัวแค่ไหนช่วงหน้ากับบอก9เล่า10ครับ
ม ค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ค่ะ ดี
Thank you.
ะ
ค่ะ ดีค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่า
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้หลาย ๆ ท่านนะคะ คงจะได้เห็นตามโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะว่าการเล่น
ครับ
ice bucket นะคะหรือว่าการเอาถังน้ำใส่น้ำใส่น้ำแข็งนะคะแล้วก็ราดตัวเองแล้วก็ท้าต่อ ๆ กันไปเรื่อย ๆ นะคะ
ใช่
จากเซเลบดาราบ้างนะคะ มาจากต่างประเทศจนตอนนี้เข้ามาแพร่หลายในประเทศไทยนะคะ
ครับ
แต่จุดสำคัญของเขาค่ะ นั่นก็คือการที่ทำให้เราได้เรียนรู้จากอีกหนึ่งโรคนั่นก็คือโรค ALS นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าโรคนี้คือโรคอะไร และสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ป่วยอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ทินนกรยาดีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันประสาทวิทยาค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะหลาย ๆคนก็บอกว่าอยากรู้
ครับ
เออ
ว่าเอ๊ะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย
บางคนเนี่ยนะเขาราดน้ำแข็งใส่ตัวยังไม่รู้เลยว่า ALS คืออะไร
คืออะไร ค่ะ ใช่แต่ว่า
ต้องมาไขความรู้ดีกว่าว่า ALS จริงๆแล้วมัน
ค่ะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เราได้ยินกันเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงครับ
มันเหมือนเวลาเราโดนน้ำแข็งเหมือนที่เราเล่นไอซ์บัคเก็ตกันเหรอคะ
อืม
อันนั้นมันไม่อ่อนแรงครับแต่ว่าอาการอย่างหนึ่งของ
อือฮึ
ALS เนี่ยมันคือเกร็งไงครับเวลาเราโดนน้ำแข็งเย็นๆเราก็ดูเกร็ง
อ๋อเกรง ใช่จะเกรงอย่างนี้
เกร็ง
เกร็งขึ้นมา
คือเหมือนปลายประสาท
ใช่ครับ
ตอนคุณเล่นเป็นยังไงอ่ะ
มันจะแบบรับรู้ความรู้สึกได้มากกว่าคนปกติหรือเปล่าครับคุณหมอ
หมายถึงตัวถ้าเป็นโรคนี้เหรอครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่เลยครับ
ไม่เลย
ไม่รู้สึกเลย
โรคใช่ ALS คือจริงๆแล้วคือโรคของความเสื่อมของ
ครับ
ปลายประสาทเหรอคะ
ไม่ครับคือเสื่อมของเซ
ของ
อืม
ลล์ประสาทที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ
เซลล์ ประสาทโอ้โห
อ๋
โอ้โหอ้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเสื่อมตั้งแต่เซลล์ประสาทเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ ก็คือเหมือนไอตัวชิปที่มัน control ว่ากล้ามเนื้อแต่ละมัดของเราในร่างกายเนี่ยมันจะ
จะเคลื่อนไหว
ใช่
ทำงานยังไง
ยังไง
ใช่
มัน
กล้ามเนื้อที่
ใช่
เสื่อม
ปากกล้ามเนื้อหายใจกล้ามเนื้อ
ใช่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 ครับ
ทุกอย่างในร่างกายหมดเลย
ใช่ใช่ประมาณอย่างนั้นก็ได้คือ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนคือส่วนใหญ่ถ้ามันมีปัญหาที่เซลล์ประสาทในระดับไขสันหลังมันทำให้
ค่ะ
ครับ
กล้ามเนื้อของแขนอ่อนแรงขาอ่อนแรง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่อนแรงไปเสร็จปุ๊บมันก็จะรีบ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 ไป นอกจากจะอ่อนแรงแล้วยังรีบต่อไปอีก
อืม อุ๊ย
คือ
นะครับ
ไอ้โรคนี้มันมีระดับของอาการไหมครับคุณหมอโอ้มันมี
ความรุนแรงไปถึงไหนยังไง
มี
เลเวล
บ้าง
ก็
อย่างแบบมะเร็งก็จะมีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามอะไรอย่างนี้
อ๋อคือโรคนี้มันก็คืออย่างที่บอกคือถ้ามันมีอยู่ตรงไขสันหลังเนี่ยมันก็อ่อนแรงของแขนของขา
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้ามันอยู่ตรงแถวแถวก้านสมอง
ครับ
มันก็จะมาด้วยเรื่องพูดไม่ชัดพูดลำบากกลืนไม่ได้บาง
อ่ะก็บริเวณนี้
โอ้ย
คนมีลิ้น ฝ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนกับกลืนข้าวไม่ลง
ฮะ
ใช
ด้วยห่รืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ลิ้นฝ่อก็เหมือนกับทำให้พิการได้เลยในอนาคตถูกไหมคะ
ใช่ครับ ลิ้นฝ่อแน่นอนครับ
ครับ
อุ้ยแล้วอันนี้มันมีสาเหตุได้ยังไงคะอยู่ดีๆเซลล์
เออครับ
โอ้
ประสาทเราจะเสื่อมได้ยังไงทำไมบางคนเสื่อมบางคนไม่เสื่อม
นั่นน่ะสิ
คือโรคนี้เนี่ย ก็คือโรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของเขาเนี่ยก็คือ เรายังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง
ครับ
เอาว่ามันเกิดจากอะไรแน่ๆแต่เขาสันนิษฐานว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเกิดจาก
คือ
มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสารสื่อประสาทที่ทำงานผิดปกติเขาเรียกว่ากลู
ครับ
ค่ะ
ตาเมตตัวหนึ่งนะครับหลั่งออกมาแล้วมาทำลายเซลล์ประสาทอันที่สองก็คือเกิดจากภูมิคุ้มกันของเราเองนี่แหละ
ค่ะ ที่มันไป
อ๋อที่มัน
ทำลาย
ทำลายเซลล์
บกพร่องแล้วไป
เซลล์ประสาท
ตรงนั้น
ทำลายเซลล์ตรงนี้
ของเราเอง
โอ้โห
โอ้
อันที่สาม
ซึ่งเราก็ไม่มีทางรู้ไหมคะ
ครับ
ไม่รู้ครับ
อืม
ครับ
อันที่สามเนี่ย เชื่อว่ามันเป็นจากนี่แหละอนุมูลอิสระ free radical ทั้งหลายนี่แหละ
ครับ คืออาหารต่างๆแล้วก็มลพิษมลภาวะที่เรารับมาทุกวันทุกวันคุณหมอครับอย่างนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้โรคนี้มันมีอาการยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
และ สังเกตโรคนี้จะได้ยังไงว่าสมมติเราเป็นหรือเปล่ามัน
เหมือนกับ รู้ก่อนมีสิทธิ์หายไหมอะไรอย่าง
อืม
มีอาการ
เงี้ยเนาะ
อืม
เป็นแบบว่าอาการที่สามารถบอกได้ไหมว่า
ครับ
ค่ะเป็นสัญญาณ
คุณกำลังจะเป็นแล้ว
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยอาการก็จะมาในเรื่องอ่อนแรงเลยไม่มีชา
โดยไม่มีสาเหตุ
ใช่ครับไม่มีชานะอ่อนแรงอย่างเดียวกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างเดียวแล้วก็
ครับ
อืม
ค่อยๆอ่อนลงไปเรื่อยอาจจะอ่อนทีละแขนข้างนี้หรืออ่อนขาแขนอีกข้างนึงค่อยๆตาม
ครับ
ค่ะ
มาแล้วก็เป็นขา
ครับ
อ่าครับ
ก็คือไม่ได้ไปออกกำลังกายอะไรแต่อยู่ดีๆคุณก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วคุณก็ไม่มีแรงที่จะ
ใช่ อ่อนแรง
ทำอะไรตามปกติที่คุณมีแรงทำ
ใช่ครับ
ไม่คุณหมอแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นมันก็ จะฝ่อไปรีบไป
ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
หรือบางทีเนี่ยถึงขั้นมีแบบกล้ามเนื้อที่มันเต้นพลิ้วไปเลย
ฮะ
คือพลิ้วคืออยู่ดีๆสั่นเอง
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่
ก็คือเหรอครับ
พลิ้วอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าเป็นตรงจุดไหนที่อันตรายถึงชีวิตบ้างครับแล้วก็เป็นแล้วนับถอยหลังเลยว่า
ส่วนใหญ่โรคนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยเสียชีวิตจากตัวกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ตายแน่นอน ครับ
จะเสียชีวิตจากอย่างอื่นมากกว่าอย่างเช่น
อย่างเช่นอะไรฮะ
ปัญหาเรื่องกลืนไม่ได้
อืม
เขาอาจจะสำลัก
ครับ
แล้วก็ติดเชื้อไปในปอดแล้วติดเชื้อในปอดเสียชีวิตไป
ครับ
อุ้ย
อ๋อ
ปัญหาคือพออีกอันนึงคือที่สำคัญเลยคือเขาหายใจเองไม่ได้
หายใจเองไม่ได้
ถ้าเป็นระยะเวลาที่รุนแรงนะครับตัวโรคนี้
เฮ้ย
ครับ
ถ้ารุนแรงไปแล้วเนี่ยหายใจเองไม่ได้สุดท้ายอาจจะต้อง
ครับ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรือเปล่า
ถ้าเรา ใช่เราต้องดูแลเราต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
คุณหมอฟังอย่างนี้แล้วมันรู้สึกหดหู่อะค่ะที่เหมือนกับว่าเรานับถอยหลังเขาดาวชีวิตตัว
อ๋อ เออ นั่นน่ะสิ
ใช่ครับคือถ้าเป็นโรคนี้ละมันก็คล้ายๆกับว่าส่วนใหญ่เนี่ยประมาณสัก
เองอะ
50% ของคนที่วินิจฉัยโรคนี้นะครับ
ครับ
ก็จะอยู่ได้ประมาณสัก 2-5 ปี
อุ้ยนี่ร้ายแรงกว่ามะเร็งอีกนะ
มันไม่มียารักษาที่จะสามารถมายืดหรือว่าคือรักษาหายไม่ได้แน่นอน
มีวิธีไหมคะ
คือมันไม่มียารักษาให้หายครับแต่มันมียาชนิดหนึ่งชื่อว่าริลูโซเนี่ย
ครับ
ชื่อริลูโซแต่มันก็คือช่วยยืดระยะเวลาไปได้ประมาณสัก 3-6 เดือน
ยืดอาการออกไป
ค่ะ
ยืดอาการ
เอาแล้วอย่างที่ตอนนั้นที่พี่โอภักจิลาเ
ได้ 3-6 เดือนแค่นั้นเอง
อ๋อ
ป็นบริเวณตรงแถวสะโพกแล้วก็อาการ
ครับ
อันนั้นคนละโรคกัน
อ๋อเหรอคะ
อันนั้นคือโรคอะไรครับ
ใช่ครับอันนั้นคือโรค myasthenia gravis คือเราเรียกว่า MG ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เนี่ยโรค ALS เนี่ยมันมีความผิดปกติที่เซลล์ประสาทสั่งการตรงบริเวณไขสันหลังเราใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่อันนั้นเนี่ยมันเป็นที่บริเวณของรอยต่อระหว่างเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อ
อืม
มันเป็นความ
อ๋อ
ไม่ใช่อยู่จุดใหญ่
ผิดปกติ
ไม่ได้
อ
อันนั้นเป็นจุดรอง
แต่
ืม
ลงไปอืม
มันกระจายไปทั่วตัวนะตรงนั้นนะครับ
อ๋อ อ่ะ
อืม
อันนั้นก็คือเหมือนกับว่าสารสื่อประสาทมันมีแต่มันโดนทำลายไปได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการออกแรงแล้วก็
ค่ะ
ออกแรงออกแรงแล้วก็แย่ลงพอพักแล้วก็จะดีขึ้น
ครับ ครับ
อ๋ออันนั้นคือมีไซส์ที่ดีกว่า
อืมแล้วอย่างแม่ทุมปทุมวดี
ใช่ครับ
แม่ทุมก็เป็นเหมือนกัน
อ๋อแม่ทุมนี่เป็นใช่ไหมครับกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ใช่ ใช่ครับใช่
เป็น ALS เหมือนกันป่ะคะ
ไม่ LS ครับก็คือน่าจะเป็น
ค่ะ
MG เหมือนกัน
น่าจะเป็น MG
อ๋อเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
ก็ถือว่ายังมีทางที่จะ
เพียงแต่ว่าเขามี
ครับ
เรื่องของไทรอยด์เป็นพิษอะไรเข้าไป
ครับ
มาผสมด้วย
superimpose ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูแย่ลง
ครับ
คุณหมอคราวนี้นุ้ยเป็นห่วงว่าแบบ
อืม
ณปัจจุบันเนี่ยคนที่ป่วยเป็น ALS ในเมืองไทยเองมีเยอะไหมคะ
ในเมืองไทยยังไม่มีตัวเลขที่ศึกษามาชัดเจนนะครับ
ครับ
เหรอคะ
เพียงแต่ว่าจากที่สถาน
ก็แสดงว่ายังน้อยมาก
บ้านเรามีนักมวยนักกีฬาอย่าง
อืมที่
อืม
เช่นคุณพเยาว์
เป็น
อืม
ภูลธรัตน์
อืม
นะครับวีรบุรุษผู้คว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกเป็น
อืมอืม
ค่ะ
คนแรก
ครับ
ก็เสียชีวิตด้วยจากโรคนี้ ALS นะครับ
ครับ ครับ
อ้าวเหรอคะ
อ๋อแล้วก็จริงๆต่างประเทศก็มีนะนักเบสบอลหลายๆ
อืม
ใช่ใช่
จริงๆแล้วโรคนี้มันสามารถเป็นจากคนที่เล่นกีฬาหนักๆได้ไหมครับเกี่ยวไหมครับ
คือจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกันไม่ได้เกี่ยวกันกับการชัดเจนเพียงแต่ว่าเขาพบว่าไอ้คนกลุ่มไม่ใช่คนกลุ่มนี้ที่
ครับ
หมายถึงว่าคนที่เป็น LS แล้วเขาก็
ครับ
มาเจอพบในนักกีฬาเยอะกว่า
ค่ะ
ครับ
แค่นั้นเองครับ
แต่ว่าการออกกำลังกายหนักๆไม่ใช่
แต่ไม่ได้มีปัจจัย ไม่
ไม่เกี่ยว
ปัจจัย
เกี่ยวไม่ได้เป็นปัจจัยครับ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
อืม
หรือว่าการที่เล่นกีฬากระแทกกระแทกกันเยอะๆไม่ใช่
โอเค เออมันจะ
ไม่ใช่เลย
ปัจจัย
อะไรที่มันไปกระเทือนสันหลังนี่เป็นไปได้ไหมครับว่ามันอาจจะทำให้เกิดขึ้นไม่น่าจะเกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยครับใช่ครับสาเหตุอย่างที่บอกไป3-4
งั้นคุณหมอ
อย่างนั่นแหละ
งั้นเรามีวิธีที่จะป้องกันโรคนี้ยังไงบ้างครับ
แต่คุณหมอบอกมันไม่รู้สาเหตุก็เลยเอ๊ะจะรู้วิธีป้องกันไหมนะ
<laughs> เอา มันต้องมีวิธีพื้นฐานที่เราสามารถที่จะป้องกันได้คุณหมอมีวิธีอะไรที่แนะนำคุณผู้ชมทางบ้านนะ
คือจริงๆแล้วคือมันไม่มีวิธีป้องกันจริงๆครับเพราะโรคนี้อย่างที่บอกว่าเราก็ยังไม่ทราบว่าจริงๆแท้มันเกิดจากอะไรแน่
ครับ อืม
อืม
บางอันเนี่ยยังเชื่อว่าเกิดจากพันธุกรรมอีกเกิดจากการ
ครับ
อ่ะ
mutation ของยีน
ครับ
ค่ะ
ชนิดหนึ่งอีก นะครับซึ่งมัน
อืม
ก็จะส่วนใหญ่ก็จะไปโทษที่ยีนก่อน
ก็ป้องกันไม่ได้อยู่แล้วใช่
อ๋อ
DNA อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
สมัยนี้
ไปก่อน
ใช่แล้วมันก็จะป้องกันไม่ได้
มันลำบากนะคุณทั้งอาหารทั้งมลภาวะอะไรบางทีเราควบคุมไม่ได้นะเราออกจากบ้านเราก็ต้องกินข้าวนอกบ้าน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อืมอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือต้องดูแลสุขภาพเอาให้ครบละกัน
ถูก
ใช่ครับ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอดีที่สุด
ใช่ครับรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์
อืม ครับ
ค่ะแล้วอยากให้คุณหมอฟังฝากเตือนเรื่อง Ice Bucket นิดนึง
เออเรื่องของการทำเอาน้ำแข็งมาราด
ที่เขา challenge กัน
ครับครับ
ตัวกันเนี่ยแล้วก็มาคุณเข้าใจกันไหมหรือว่ายังไงมีอะไรที่อยากฝากเรื่องของการบริจาค
ใช่ครับ
เท่า
ครับ
บ้างไหมครับ
ที่คุณหมอได้คลุกคลีกับโรคนี้มา
คือจริงๆไอซ์บัคเก็ตก็คือสามารถทำได้เหมือนบ้านเราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคิดว่านะสงกรานต์
ครับ ครับเป็นกระแส อืม
อ๋
นี่
อ่า
อค่ะ
เราเล่นเป็นประจำอยู่แล้วเพียง
ค่ะ
อืม
แต่ว่า อยากจะเตือน คนบางกลุ่มเช่นโรคคนที่มีโรคหัวใจมีโรค
อ๋อกลุ่ม
ค่ะ
ประจำตัวเป็นโรคหัวใจหรือว่าเป็นโรคหอบหืดอะไร
เสี่ยง ครับ
อืม
อย่างเงี้ยครับเพราะมันเย็นมันอาจจะทำให้อาการแย่ลง
มันเย็นเฉียบพลัน
อ๋ออันนี้ก็
ใช
แล้วทำให้อากา
ต้องระวังฟัง
่
ศร้อนไง
ให้ดีนะ
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่เป็นโรคหัวใจนะครับแล้วก็โรคหอบหืด
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับก็ระวัง
ใครที่จะไปท้าก็ต้องดูด้วยว่าเพื่อนที่จะไปท้าเนี่ยเขาเป็นโรคอะไรประจำตัวหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่ลาดไปแล้วช็อกขึ้นมานี่โอ้โหหามส่งโรงพยาบาลไม่ทัน
ใช่แล้วก็การที่เราร่วมบริจาคให้กับผู้ป่วยเนี่ย
ครับ
ครับ
ส่งผลดียังไงบ้างคะ
แน่นอนครับสมมุติว่าเราร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือว่าเราร่วมบริจาคโดยไม่ต้องทำกิจกรรมเนี้ย
ครับ
ค่ะ
ก็จะส่งผลให้ สนับสนุนให้ผู้ป่วยหลายๆคนเนี่ยได้รับการรักษาที่ดีขึ้นในการ
ค่ะ
อืม
ได้รับการรักษาดูแลที่ดีขึ้น
ครับ
อืม
ครับ
เช่นผู้ป่วยกลุ่มนี้หายใจเองไม่ได้เราอาจจะต้องใช้เงินประมาณหนึ่งเพื่อนำไปซื้อเครื่องช่วยหายใจ
ใช้เครื่อง อืม
อืม
เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ได้นานยิ่งขึ้น
อืม แล้วฐานะ
นี่
ครับ
คนทางบ้านก็ไม่ได้เท่ากันทุกคนนะ
ใช
ใช่
่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยทำบุญและกันทำอย่างมีสติแล้วต้องเข้าใจด้วยครับว่าทำเพื่ออะไร
ครับผม ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนายแพทย์ทินนกรยาดีนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับแล้วก็สำคัญกิจกรรมท้าหรือรับคำท้าอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมบริจาคกันด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะโอ้โหได้ความรู้มากๆเลยทีเดียวนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับบอก9เล่า10วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ